ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จักเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเปรยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง
ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง
มีใคร ไหนบ้าง
แนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่าน ตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง และเด็กอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนพบเจอกับ teacher ทั้งสามคนเช่นเคย teacher จิ๊ก teacher ไรและก็ teacher น้อยนะครับ วันนี้ เด็กๆครับเด็กๆได้ฟังเพลงไปแล้วใช่ไหมครับ เพลงที่คุณครูเปิดไปนั้น เอ็ม วี ไปนั้น ในเนื้อหาบทเพลง กล่าวถึงอะไรครับเด็กๆกล่าวถึงใครเอ่ย ให้เด็กคิดก่อนนะครับ เดี๋ยว teacher กิ๊กจะมาเฉลย อ่า teacher กิ๊กบทเพลงกล่าวถึงใครครับ
นะคะก็คือกล่าวถึงคุณครูพระคุณของคุณครูนั่นเองค่ะ
เด็กๆครับวันนี้คุณครูทั้งสามคนจะนำเด็กๆเข้าสู่วันครู เด็กจะเรียนรู้เกี่ยวกับวันครูนะครับเด็กๆวันครูนั้น ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับคุณครูกิ๊ก
วันที่ สิบหก มกราคมของทุกปีค่ะ
ทำไมถึงต้องจัดวันครูล่ะครับคุณครูกิ๊ก
เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ ได้ระลึกถึงพระคุณของคุณครูนั่นเองค่ะ
คุณครูมีหน้าที่อะไรครับคุณครูกิ๊ก
คุณครูนะคะก็มีหน้าที่อบรมสั่งสอนนะคะ ให้เด็กๆเป็นคนดีมีความรู้นะคะ เด็กๆรักคุณครูไหมคะ ถ้าเด็กๆรักคุณครูนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เด็กๆ
นอกจากนั้นนะครับเด็กๆคำขวัญวันเด็กก็มีแล้ว คำขวัญวันครูก็มีเหมือนกันนะครับเด็กๆอยากทราบกันหรือยัง ถ้าอยากทราบแล้วไปฟังจาก teacher กิ๊กเลยครับ
คำขวัญวันครูปีนี้นะคะ พัฒนาครู พัฒนาเด็ก เรียนรู้สู่อนาคตค่ะ
เอ๊ะคำขวัญวันครูใครเป็นคนให้ครับ teacher กิ๊ก
คำขวัญวันครูนะคะ ก็ได้มาจากนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นเองค่ะ
เด็กๆครับคำขวัญวันเด็กคำขวัญวันครูได้จากพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเด็กๆเมื่อทราบคำขวัญไปแล้วเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ หรือสัญลักษณ์ประจำวันครูกันนะครับเด็กๆเด็กๆอยากทราบไหมครับว่า ดอกไม้อะไรเอ่ยที่เป็นสัญลักษณ์ของวันครู ให้เด็กคิดก่อนนะครับเด็กๆติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ถ้าไม่รู้ไปฟังจาก teacher ไลเลยครับ
ก็คือดอกกล้วยไม้นั่นเองนะคะ อยากรู้ไหมคะทำไมเขาเปรียบเทียบ วันครูเหมือนกับดอกกล้วยไม้ เพราะว่าดอกกล้วยไม้นั้นกว่าจะออกดอกผลิดอกออกผลนั้นต้องใช้เวลานานค่ะ เหมือนกับเด็กนักเรียนนี่แหละค่ะ การจัดการศึกษากว่าจะสำเร็จได้นั้นต้องใช้เวลาในการอบรมสั่งสอนเป็นเวลาที่นานค่ะ เปรียบดังกล่าวคำกล่าวที่ว่ากล้วยไม้มีดอกช้าฉันใด การศึกษาเป็นไปเช่นนั้นค่ะ
เด็กๆทราบไปแล้วนะครับว่า ดอกไม้ประจำวันครูคือดอกกล้วยไม้ ตามนี้เลยนะครับ เด็กๆจะมีวิธีปฏิบัติตนต่อคุณครูอย่างไรครับที่เชื่ออะไร
เราต้องให้ความเคารพ นอบน้อม แล้วก็เป็นเด็กดีให้กับคุณครูด้วยค่ะ
การทำความดีไม่ยากเลยนะครับเด็กๆเป็นไงครับเนื้อหาเกี่ยวกับวันครูนั้นเด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วคุณครู teacher ทั้งสามคนก็มีใบงานมาฝากนะครับเด็กๆเป็นไงคุณครูกิ๊ก
เมื่อเด็กๆทำใบงานทบทวนความรู้เกี่ยวกับวันครูเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กถ่ายภาพใบงานหรือถ่ายภาพคู่กับใบงานนะคะ ถ่ายส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องของเราด้วยนะคะเด็กๆ
เรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆวันนี้ Goodbye.
คำศัพท์น่ารู้ Orchid ดอกกล้วยไม้ Teacher คุณครู Student นักเรียน Children เด็ก